เก็บบักทันคือเก่าคือเดิมจ้ะพี่น้อง เก็บซุมื้อ เก็บตอนบ่ายขายตอนเช้า 130 ต้น เก็บอยู่สองคนจ้าพี่น้อง เก็บซอยกันขายซอยกันเก็บ ดกหน่วย เหลืองๆ งามๆ รสชาติดี ผ่านฝนผ่านอิหยังก็ผ่านฝนผ่านลมมา ฝนก็ตก ตกทั่วประเทศอะเนาะ บ่ต้องเว้าว่าตกจั่งใด ตกคักตกแน่ บ่ได้ลืมหูลืมตา แต่ก็อยู่รอดมาอยู่ค่ะ พี่น้อง หน่วยน้อยหน่วยใหญ่เก็บเอาเบิด ก็บ่น้อยจนว่านี่ น้อยหน่วยใหญ่เก็บขายได้คือกัน พี่น้องก็ดีดีนำ ฟ้าวมาซื้อมาซอยอุดหนุนจุนเจือกัน ไทบ้านพอได้กินได้ขายจ้าพี่น้อง ปีหน้าฟ้าวมาปลูกมานี่ซอยกัน ผู้ใดสนใจต้นพันธุ์ก็สั่งมาเด้อจ้า บ่าวทง หรือว่าโทรมาทักมาถาม แต่สิเอาเบอร์โทรไปให้ ต้นพันธุ์ปุ๋ยฮอร์โมน มีฮอร์โมนดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ก็ซอยได้เด้อจ้ะ ปลูกต้นไม้สิว่าบ่ใส่หยังใส่หยังมันก็เป็นไปบ่ได้ ต้องมีสูตรมีปุ๋ย สูตรแล้วแต่ไผสิใส่ประจำสวนนะจ้ะ ก็สิแนะนำสวน เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง แนะนำสูตรที่ใส่ในสวนเฮานี่ล่ะค่ะ คนที่เก่งอยู่แล้วก็คือสามารถเอาไปปลูกเองดูแลเองได้ บ่จำเป็นต้องเอาสูตรคือของเฮา สูตรใครสูตรมัน สูตรใครสูตรมัน ก็ตามความถนัด สิมาว่าเฮ็ดคือผู้นั้นผู้นี้บ่ดี ก็คือเอาตามความถนัดเจ้าของ ทุกอย่างถ้าใส่ใจมันดีหมดค่ะ นะเบิ่ง หม่องใดบ่ดกพี่น้อง ดกดกสะออน เป็นบุญ เป็นยังบุญ เบิ่งแยงแล้วก็บ่เสียหลาย บ่เสียใจ เบิ่ง มันสิสะท้อนแดดเนี่ยจักหน่อย สิเบิ่งว่า เอา บักทันเฮานี่เป็นทันสามรสนะจ๊ะพี่น้อง บ่จำเป็นต้องเก็บสุก บ่ต้องรอให้สุก คือสามรสต้องได้แบบเปรี้ยวหวานฝาดนิดหน่อย ถ้าสุกหลายก็อันแมงอิหยังก็เอิ้น นกหนูหยังเพิ่นก็สิมากินแหม มันหอมหอมหอม เว้าแล้วก็ได้ กินแล้วผู้เฒ่าว่ากินไสก็ว่าเป็นหยังบุญ ก็บ่แล้วบักทันหอมดีดี ขายดี ถ้าเว้าเรียงตั้งแต่เช้าขายบ่ฮอดเที่ยง เต็มที่ก็บ่ายโมงจ้ะพี่น้อง นอกจากสิเก็บตอนเช้าขายตอนบ่าย มื้อใดที่มันหลายๆก็ขาย เก็บเช้าขายบ่าย สิฮอด 3 โมง 4 โมงแลง แต่ว่าถ้าขายเช้านี่ เอาบ่เกินเที่ยงเนาะ ก็ปลูกปีที่แล้ว ก็เทิงขายส่งออนไลน์ ส่งไปหมู่พวกเพื่อนฮู้จักกันอุดหนุน ส่งทางไกล แต่ปีนี้คือบ่ได้ส่งจ้ะ ค่าขนส่งมันแพง เหลือโตนซาดพี่น้อง ที่เพิ่นฮู้ ที่ฮู้จักเพิ่นอยากอุดหนุนนำนะว่าแซ่บก็อยากกินนำก็เห็นใจอยู่ แต่ว่าการขนส่งมันก็มีหลายอย่างหลายปัจจัย ก็เลยขายแต่อยู่หน้าบ้าน ขายในเทศบาล ก็บ่ค่อยได้ส่ง เพราะว่าสองคนเฮ็ดซอยกันสองคน ยามว่างก็ส่งให้อยู่ พี่น้องสะดวกก็มาซื้อหน้าบ้านเด้อจ้า หน้าบ้านหรือว่าคนผ่านไปผ่านมา ผ่านเข้ามานาดูน โทรถามเบอร์ว่าขายอยู่หม่องใด มาเบิ่งแวะซื้อแวะหาจ้าพี่น้อง อย่าลืมอุดหนุนน้องโบต้านะคะ พอได้ค่านมค่าขนม ได้อยู่นำลูกนำเต้า ลูกก็ซอยขาย แม่ก็ให้พ่อขาย ซอยกัน พ่อเก็บ เก็บล้างเรียบร้อย อยู่หน้า อยู่หน้าบ้านคือพร้อมกินแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็มีเนาะ มีของแถม <laughs> ทนนั่นหยังก็เรียกร้องของลูกค้า ซื้อซุมื้ออยากได้พริกเกลือ ก็ได้ซื้อพริกเกลือมาเฮ็ดสู่เพิ่นค่ะ แถมไป ค่ะก็ดีดี แนะนำ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดตามลูกค้า เพิ่นสิบอกทางเฮานะคะพี่น้อง เฮ็ดไปขายไป ลูกค้าก็สิแนะนำทางเฮาไป มื้อนี้แซ่บ มื้อนี้อยากได้อันนั้นอันนี้ก็เฮ็ดไปเนาะจ้ะ แนวพอได้ขาย เป็นการต่อยอด ลูกค้าหลายคนก็แนะนำ มื้อนี้ลูกสาวขาย ใจดีอีหยังบุ เว้ากับลูกค้าเองเลย บ่ถามฮอดแม่ แถมให้ลูกค้าเสย เรียนรู้กันไปจ้ะ เพราะว่ามีแม่ค้ามารับไปขายต่อเลยจ้ะ เฮาขายโลละ 30 บาท 30 บาท ซื้อทีละ 10 20 30 โล บ่ต่อจักคำพี่น้อง เพิ่นก็สิไปขายได้ เอาแล้วอยู่ดีมีแฮง ปลูกหลายๆ ว่าพอขายบ่ บ่พอขายเด้อจ้ะ ถ้าพอขาย คือพ่อค้าแม่ค้าก็เฮ็ดคือเพิ่นเนาะ เพิ่นได้เก็บมื้อละ 300 400 โลเนาะ ส่งพ่อค้าทางนั้นทางนี้ บ่ได้ส่งพ่อค้าจักคนจ้ะ ขายแต่เจ้าของก็บ่พอ พี่น้องเอ้ย มาเอาไปปลูกซอยกัน เบิ่ง ลมก็ดีดี ลมเย็น ลม บ่แม่นบ่ลมเด้อจ้ะ ในสวนเบิ่ง ลมพัดแฮง แต่บักทันเฮาก็บ่หล่น มีสูตรปุ๋ยดี ฮอร์โมนดี ขั้วเหนียวลูกดก คุณเจ้าของสวนมาแล้ว
บักหลายเลยมื้อนี้
หลายแฮงบ่
สุกอย่างคักเลย
บ่ค่อยแดดปานใด แต่ว่าหลาย
มันอิ่มปุ๋ย
อิ่มปุ๋ย ใส่ปุ๋ย ใส่ฮอร์โมนดีพี่น้อง เบิ่งหั่น บ่แม่นว่าเป็นหยังคือบ่ถ่ายในสวนใหญ่ <laughs> มันได้หมดง่ากอง ง่ากอง ง่าหัก เก็บไปหม่องใดถ้อยก็ได้เลื่อยออก เบิ่ง นี่ เก็บบ่ทันหน่วยเหลืองๆนี่ เก็บสองคนเก็บเองขายเอง ผู้ใดสนใจต้นพันธุ์มาสั่งเอาเด้อจ้าพี่น้อง ขายทุกอย่างที่ได้เงิน ว่าแต่ได้ค่ากับข้าวค่าขนม ค่านมลูก ปลูกไว้แต่ขายพี่น้องซื้อไปก็ปลูกเองขายเองได้จ้ะ บ่แม่นว่าสิปลูกไปสิไปขายให้ผู้ใดบ่อึดคนกิน มันบ่มีแต่คนปลูก บัดเฮ็ดข้าวเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดนำกันเบิด เบิ่งพี่น้อง ปลูกบักทันเพิ่นว่า สุก ปลูกหลายๆสิไปขายให้ผู้ใดพะนะ บ่พอขายจ้ะ
สงสัยเรางดไปพระธาตุเลยนะวันนี้
ลูกก็อยากไปเที่ยวเด้ เอาเบิ่ง เป็นจั่งใด เอามาเบิ่ง เบิ่ง ซีมให้เบิ่ง เบิ่ง เจ้าของสวนเพิ่นสิซีมให้เบิ่ง คนมักซีม
เปรี้ยวหวานฝาดนิดหน่อย
คุณ นี่คนเฝ้าสวน